อืมไม่โดน โดนแล้วโอ้ย
โอ้โห พี่แม่น
ลอยไปลำลำ ปลาแล้ว
โดนป่ะพี่เมื่อกี้
เมื่อกี้มันโดนตัวมัน นี่โดนแล้ว
เรียบร้อย
กบส้นตีนอาร์เจนตินาครับ อือ อาร์เจน โดน โดนนก อืม ปล่อยไปครับ ส้นตีนอาร์เจนตินา โอเคครับ
สีใช่ไหมนะเว้ย
สีเหลือง ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอีกแล้วครับ น้ำโร่งๆ
พี่อะพี่ มีเหรอ
ให้เห็นนิดเดียวครับหน้าคน โอเคครับ
ฮัลโหลอ่ะ อยู่ท้ายต่ออ่ะ จ้ะ ได้ได้จ้ะได้จ้ะ
ข้าวเหนียวอีกแล้วครับ เอ้าหลุดอีกแล้วครับ กบข้าวเหนียวครับ กินเกือบทุกไม้
อย่างนี้ก็มีโซนอย่างเงี้ย ค้างเลนเลยนะ
อยากให้ช้าง
โอ้ นี่ได้เหรอ ใหญ่เลย
บ่อบอนู้นน่ะเจ็ดร้อยโล
ปล่อยมาเอง บ่อนี้เยอะนะเต้
เยอะบ่อนี้
หมออ่ะ
สามลำเรือสามลำเรืออย่างเงี้ย โอ้สามลำเรือ บ่อนู้นบ่อนู้น
เนี่ยพี่เว้น
ครับ
อาบอกว่าเนี่ยสามลำเรือ ผลออกกับเรือพลาสติกอ่ะ
บ่อไหน ของเหลือง อันนี้กบข้าวเหนียว นะฮะสำหรับตีเหยื่อปลอมนะครับ ตีผิวน้ำอยู่ครับ
ต้องตีอยู่น้ำใช่ป่ะ ตกแล้วแช่อย่างนี้ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้มันต้องปลาบึกตลอด
นี่ไล่มาครับไล่
ให้เหยื่อมีชีวิต
โอ้แล้วครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับดูน้ำเห็นเห็นนะครับ
เหยื่อมันเลอะ
เล็ก
เห็นนะ
เก่งครับ
น้ำโล่งด้วยครับปลามันเยอะ
เก่ง เซียนมานานครับ
นี่แหละน้ำโล่งๆเนาะ
นะครับเดี๋ยวจะจับแข่งนะครับบ่อนี้นะครับ มีทั้งหมดสิบห้าบ่อนะครับเดี๋ยวเราจะเวียนกันจับนะครับ ปลาก็ประมาณไซส์ครึ่งโลถึงสองโลถึงสามโลนะครับเจ้าของบ่อบอกครับ ปกติเขาเลี้ยงอ่าปลาเบญจพรรณใช่ไหมครับ ตีอย่างก็เฟี้ยงไปเฉย
ปลาอะไร ไม่สองใจเลย
นะครับ
เอ่อคุณโอเว่นคุณโอเว่นซีครับ วิธีการตีเหยื่อผิวน้ำเนี่ย
เออ โมบอส
มันต้องมีเทคนิคยังไงบ้างครับ
อืม
ที่ทำให้ปลาเนี่ย
อ๋อไม่เอา
กัดเหยื่อแบบว่าเหยื่อไม่ดีก็กัดอะครับ
ก็ อะไร มีบ้างแต่ว่า
อันดับแรกวิธีตีเหยื่อนะครับ
ไม่
แล้วก็ต้องเลาะชาย ชายหญ้ามานะครับ ปลาน่าจะซุกอยู่แถวนี้นะครับมันจะโผล่เข้ามากัดเองครับ
ได้ไอ้บ่อบ่อปลาบึก
นะครับ
ทำ ไอ้นี่ไอ้พงคนเลย
ไอ้พวกนี้มันมันยากถ้าเราตั้งใจเลี้ยงมันจะไม่มีนะ
โดนแล้วครับเห็นไหมครับ
ปลาช่อนถ้าตั้งใจเลี้ยงมันไม่ค่อยได้หรอก แต่ถ้าไปเงี้ยปล่อยให้มันเข้ามาเองเนี่ยมันป่า เอง เฮ้ยปลาทะเล
ถ้าตั้งใจตั้งใจแล้ว
มันไม่ค่อยมันไม่ค่อย
ข้าวเหนียว
ต้องรอให้มันเป็นทะเลมันจะมาเอง
อันนี้ผมตีเนี่ยห้าไม้ห้าตัวแล้วนะครับ
เนี่ยมันใหญ่เพราะอะไรออกสามสิบปีที่แล้วมันค่าน้ำไงแล้วมันจมมัน
นะฮะ
ผู้ปกครองคอก
ตอนนี้นักล่าสอง สองหนุ่ม
ภาพจริงๆ ป่า
กำลังตามล่า ผู้ปกครองคอก
เคยกินแน่
นะครับ
ที่ดีขึ้นจริง
พอพอโอเค
พอเย็นพอเย็นมาแล้วดุนะ
อืมจัดไปจัดไป อย่าให้ขาดสาย
เอาวะ
โดนครับ ไม้สอง
ตัวเล็กโดนตัวเล็กโดน
โดนแล้วครับ นักล่าใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น
ตัวนี้ตัวใหญ่ มาถึงนี่แล้วเห็นไหม
หนู เต็มเต็มยังใหญ่ครับ
ว่า
ตามถอยหลังหน่อยครับ ได้พอดีเลยได้ได้ฉัดช็อตพอดีเลย โดนแล้วครับเต็มเต็มครับ spinnerbait ลงได้เลยครับ บึ้มโอ้โห spinnerbait ตาม เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ โอ้โห
ดีๆมันไม่โดดกัดปะ
พระเจ้าจอร์จ โอ้โหตัวนี้สะใจ ยังมีเลยเนี่ย โดยให้ไม่ไม่เห็นกัดกระโดดอ่ะ
บ๊บบ๊บ
โอ้โห
ตัวเล็กยาวยาว มาแล้วมาแล้ว สวบไม่โดนดูดิปากเลย มันตั้งใจสวบเอ็มช่วยมองก่อนนะ
ได้ได้ได้เห็นอยู่ ลมจะตีเข้าละ ระวัง
อ้าวอย่าเที่ยวเดินไปเดินมาดินะ นั่งแดกให้มันเป็นกิจลักษณะเร็วๆอ๋อครับครับโทษครับโทษครับ
ถูกห้ามครับออกสื่อนะครับ ออกสื่อออกสื่อ วันนี้มากับไตกิ้มครับ
ไตจิ้มแห่งลิเจียครับ
ครับ ทำลิเกีย
คนนี้แหละคนปล่อยข่าวว่ามีทองมีเธอ หาให้ควักเดือดร้อนกันทั้งประเทศ
อืม
คนนี้แหละ
คนนี้ครับที่พูด
เอ้า
สวยปั้มใครอะ
นี่สวยกว่าครับนี่สวยกว่าครับปื้อ
โดน
ปื้อ
โดนโอ้โห
ปื้อ แม่จะอยู่ป่าวะ
ลุมเลยนะ
ฮะ มันอยู่ตื้อหนึ่งเลยจริงๆแม่ไปไหนวะ เอามาอยู่นี่
อยู่นั่นอะไรไหม
โอเคนะครับนี่ครับ ถ้าเราเจอคอกเยอะๆนะครับเราหมดปัญญานะครับไม่ใช้เหยื่อตัวนี้นะครับกินเร็วมาก ไม่เกินสามไม้คอยดูนะครับ จริงๆ
ความดันขึ้นแล้วบอกด้วยนะ อย่าฝืนนะอายุอานามอาจารย์ไม่ใช่น้อยแล้วนะ
นี่ไม่เพิ่งตีไปห้าไม้เองเนี่ย
จะเป็นลมแล้วใช่ไหม
อืม
เอายังอาจารย์
ใช่ เอา
ไม่เป็นอย่างนี้อาจารย์
แม่ง
ไปใกล้มันทำไมอ่ะ
โดนแล้วครับ
โดนแล้วครับไปใกล้มันทำไมโดนแล้วครับ
แล้วลากพื้นมาเลยครับ ลากพื้นมา อุ้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย ไม่ออกสายโอเว่นหนึบจะไม่ให้ออกเด็ดขาดสายโอเว่นหนึบมึงรู้มึงตายอย่างเดียว
ใจเย็น
โดนมาแล้วครับ ตายเห็นไหม
ตาย
สวิงเลยครับ
โอ้โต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  โตเลย
กินช้อนเลย
โอ้โหใจเย็นมันไม่ยอมง่ายๆงัดงัดขึ้น งัดขึ้น งัดขึ้นโอ้โห
นี่ครับ
โอ้ตัวนี้สะใจเลยครับท่านผู้ชม
สะใจครับ
ใจไหมครับ
สะใจ
สะใจ เลยครับ นี่เล่นให้หมดเล่นให้หมด
หมด
ตัวนี้สะใจเลยครับ
ก็บอกน้ำสะใจตัวเท่าเขา
ไม่เข้าไม่เข้า
ยังยังไม่ยอมครับ ยังไม่ยอม
มาทางนี้แหละ
ปล่อย
เย้ เย้ เย้
โอ้โหปั้ม
แปดโลครับตัวนี้
ตัวนี้สะใจจริง
แปดปะ
ได้ครับเจ็ดแปดแล้วแปดกว่าแล้วมึง
โอ้ยไม่เก้าหรอกนะพี่
อุ้ยไม่สิบหรือ
เฮ้ยไม่สิบเหรอ
โอ้โห
ไม่ไม่เอาจริง
ได้ได้
อันนี้หัวมีเก้านะ
ไม่ไม่ต่ำกว่าเจ็ด
แปดโล
ไม่ต่ำกว่าเจ็ดกับแปดอ่ะ
อะ
เจ็ดโลกว่า เจ็ดโลเจ็ดโลกว่าตัวเนี้ย
นะ อ่า
ไม่เจ็ดก็แปดเหรอ
อ่าไม่แปดก็เก้าไม่เก้าก็สิบละ
เย้ อ่ะอย่าเลยนะครับ
อ่า
เฮ้อ
เดี๋ยว
เฮอริเคนเบดโอ้หลุดไปแล้วครับหลุดไปแล้ว
เฮอริเคนเบดครับดูแล้วระวังมือเดี๋ยวก็งับมืองานเข้า
เฮอริเคนเบด
เฮอริเคนเบดครับ คือยังไง
โอ้โห
โบก้าโบก้า
อืม
อ่าเดี๋ยวนะครับ เราไปร่มเดียวครับมีร่มไหม
เอากลางแดดเนี่ยสวย
อะไร โอ้โหสุดยอดครับนี่ออกเลยครับ
ตังมาให้ ขออนุญาตนะครับขอตากล้องทิ้งนะ
ตายเล่นอะไรกันเนี่ย
คนบ้าอะไรใส่แว่นข้างเดียว
มันดูเลย
เล่นอะไรกันเนี่ย
พี่พี่มันไม่สู้เลยมันคงเหนื่อย
สู้ทีเดียวสองที
น่าจะมีเจ็ดแปดนะ
อู้แปดไม่ต่ำ
ได้ได้
ผมว่าแปดอะ
ครับ อ่าแปดไม่ต่ำครับ
อาจจะสิบด้วยได้
ฮะ
ปลามันอ้วนนะเนี่ย
จริงเหรอ
ครับปลามันอ้วนนะเนี่ย
อันนี้ช่างได้เหรอพี่
ปลามันอ้วนนะตามระวังมือไอ้นั่นมันเขี้ยว
ตัวนี้นี่ตามกันตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมครับนะ
ครับตามตั้งแต่เมื่อวานเลยครับ โอ้ตายตายตายครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับ
สะใจ สะใจ
ปล่อยนะพี่จิ้มนะ
ครับผม
จิ้มปล่อยนะ
<laughs> แน่นอนแน่นอนครับ
ฮะปล่อยนะพี่เงี้ยปล่อยนะ
ปล่อยครับปล่อยครับ
เรียบร้อยโอ้
เอาไป
อุ้ยสิบเอ็ดกว่า เออ เอาน้าถือครับเฮอริเคนเบด
ช่วยช่วยร่วมแสดงความยินดีหน่อยครับ
เออ
ไป
ขอขอตากล้องร่วมแสดงความยินดีด้วยครับ
เอาเอาห้อยห้อยห้อยหน่อยครับ
ดูกันนะครับใหญ่ไม่ใหญ่
อุ้มครับ ไม่ต้องยื่นครับ
ใหญ่ไม่ใหญ่ ใหญ่ไม่ใหญ่ครับ
เดี๋ยวนะ โทษทีนะครับอันนี้ห้อยไว้เฉยครับ
ของจริงครับของจริง
ระวังมือมันระวังมันงับ
นี่ฮะ
เยี่ยม
Yes Yes
ตามมาสองวันแล้วครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเขาไปยื่นใกล้ๆก่อนนะคือไปยื่นใกล้
โอเคครับ ไปเลยนะ
ฟรีสปูนหน่อยพี่กิ๊ฟ
ครับ
I'm tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your.
เอาไปไหนเนาะ บัตที่นี่บัตที่นี่ไปไหนเนาะ โอ้ยมาแล้วครับโอ้ยพลาดไปนิดเดียวไม่เป็นไร เดี๋ยวอย่ามีการแก้มือ กัดแล้วครับกัดไปพ้นแล้ว กัดแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว ใจเย็นใจเย็น โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้ยโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ
เอ้ย
ตัวนึงตัวนึงถือตัวนึงด้วย
ครับเมื่อกี้หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยนะครับ เนี่ย คือ tester ครับผม tester ผมนะครับ tester โอเว่นซีนะ อ่าพูดไม่ได้อ่า เออกากานะครับ กากา <laughs> พูดไม่ได้ครับผมนะเออก็คือพิการทางการพูดนะครับก็คือบ้านเราก็เป็นใบ้นะหูไม่ค่อยได้ยินนะครับ อ่า เมื่อกี้ที่เขาได้นำไปก็คือเป็นกบตัวใหม่ของค่ายโอเว่นซีนะครับ นะฮะมีเสียงด้วยนะครับ นะฮะที่เขาบอกว่าทำอย่างนี้ก็แสดงว่าตัวนี้มีสาม action นะครับในตัวเดียวกันพูดง่ายๆซื้อเหยื่อตัวเดียวนะฮะเท่ากับได้สามตัวเลยนะครับ นะฮะนี่ที่เขาตีให้ดูก็คือ action ที่หนึ่งดูนะครับดู action ที่หนึ่งนะฮะนะนะ action ที่หนึ่งนะครับ นะฮะ ไอ้ที่เขาบอกว่ามันปั๊บปั๊บคือมันตบนะครับนะฮะมันตบนะฮะตบมาอย่างนี้นะครับ นะฮะ อ่าเป็นกบทั่วไปนะครับนะฮะมันตบมาได้นะครับเนี่ยฮะ อ่าปั๊บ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 เหมือนกบทั่วไป นะฮะ action ที่สองนะครับ อ่ามาดู action ที่สองที่เขาบอกว่าสองก็คือมันสามารถส่ายได้ด้วยนะครับ คือส่ายเร็วมากครับไม่เหมือนกบทั่วไปส่ายหัวปกตินะฮะถ้ากบทั่วไปส่ายปกติมันจะต้อง action ช้าๆนะครับอันนี้สามารถส่ายให้เร็วได้ดูนะครับนี่ฮะ ดูนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับมันจะส่ายมาอย่างนี้เลยครับยิ่งกอเร็วเท่าไหร่ยิ่งส่ายฮะฮะนี่ฮะมาส่ายมาอย่างนี้เลยครับนี่ครับเห็นไหมครับ นะฮะนี่ครับนี่คือ action ที่สองนะครับทีนี้เขาบอกว่า action ที่สามก็คือมันสามารถตบ ตบปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ส่ายหน้าอ่าส่ายหน้าตบได้ด้วยนะครับดูนะครับ เนี่ยฮะ นะฮะคือสับมาอย่างนี้ก่อนนะครับปั๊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 บถ้าเราจะใส่ก็นะฮะแค่กอเร็วๆนะครับมันจะใส่หน้าเลยครับเนี่ยฮะจะใส่มาอย่างนี้เลยปั๊บ นะฮะ นี่นะครับกบตัวเดียวนะครับ
กะ
สาม action
กะ
มีเสียงด้วย
กะ
ชื่ออะไรนะกบอะไรนะ กบจังไรจังไร
กะ ปะตะ
จังไร
กะกะ
กบจังไร
ปะตะ
จังไร
กะกะ
มึงนะจังไร
กะกะ
<laughs> จังไรครับชื่อกบจังไรนะครับนะฮะตัวใหม่ล่าสุดนะครับอ่าตัวเก่านี่เลิกผลิตแล้วเอาตัวใหม่ที่ว่า
ปะกะ ครับ กะ กะ
action จังไรที่สุดนะครับโอเคคอยชมนะครับ
กะ
สวัสดีครับ
กะกะ
สวัสดีครับ
กะ
กากา
กะกะ
<laughs> โอเคนะครับ